Every, everybody fucking jump!
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของมายนะคะ ผ่านช่องทาง YouTube My Ford Channel นะคะ วันนี้นะคะมายก็มาส่งรถนะคะ นอกสถานที่ให้กับลูกค้านะคะ วันนี้นะคะมายก็อยู่กับตัว Ford Ranger Wildtrak นะคะ เป็นตัว สี่ ประตูนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะคะ ตัวนี้ราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ชุดแต่งของเขาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นไฮไลท์นะคะ เป็นชุด F หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟมัสแตงให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดนะคะ ชุดแต่งนะคะ ลูกค้าเข้ามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนตัวกระจังหน้านะคะ ลูกค้านะคะ ขอเป็นตัวม้าสีเงินนะคะ ไมค์ก็จัดให้กับลูกค้านะคะ พร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี นะคะ ให้กับลูกค้าทั้งสามดวงด้วยนะคะ ในส่วนของตัวด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันชนของ F หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ตัวเซ็นเซอร์นะคะ ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ของด้านหน้าก็ยังอยู่นะคะ ค่ะ ถัดมานะคะ ตัวไฮไลท์นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นไฟหน้ามัสแตงนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะ มีไฟตัว C วิ่งกลางวันให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ ในส่วนด้านบนนะคะ เป็นสกู๊ปนะคะ ตัวเตี้ยนะคะ เป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัดดำด้านแล้วก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ บอกได้เลยว่าสวยดุดันมากๆเลยนะสำหรับคันนี้ ค่ะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ไม้ก็จะใส่เป็นตัวซุ้มล้อ หก นิ้วให้กับลูกค้านะคะค่ะ ในส่วนตัวยางนะคะ ตัวนี้เป็นยางขอบ สิบแปด ของ Hankook นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับแม็กลายดอกไม้นะคะ ขอบ สิบแปด เช่นกันนะคะ ค่ะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ไม้ก็จะใส่ข้อมือจับเบ้ากันรอยให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนนะคะ ในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ ไม้ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับกันสาดนะคะ ทั้งสี่ด้านเลยนะค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อนะคะ ในส่วนของด้านหลังกันเลยนะคะ ค่ะ ด้านหลังนะคะ ไม้จะใส่เป็นตัว roll bar เหล็กนะคะ ของแฮมเมอร์ให้กับลูกค้านะคะ เป็นตัวมีไฟนะคะ เป็นตัวขายาวทรงใหม่ของเรา ค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะมาอ่าโทษทีค่ะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไมค์ก็จะใส่เป็นตัวชุดครอบดำด้านนะคะ ครอบหน้าครอบหลังให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยนะ ค่ะ กระบะท้ายนะคะ ไมค์ก็จะครอบเป็นสีดำด้านมาพร้อมกับตัวฟอนต์ F O R D นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถให้กับลูกค้านะคะค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ roll bar เหล็กนะคะ เป็นงานของ Outlander นะคะ สามารถลากจูงได้จริงนะคะ ตัวเซ็นเซอร์นะคะ สี่จุดก็ยังอยู่เช่นเดิมนะ ค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับตัว Ford Wildtrak สี่ประตูคันนี้นะคะ น่าจะถูกอกถูกใจนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านน่าดูเลยนะคะ สำหรับชุดแต่งนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะคะ ทักเข้ามาคุยเข้ามาปรึกษากับมายได้ก่อนนะคะ อยากได้โปรโมชั่น ส่วนลดช่วยดาวน์ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าโปรชุดแต่งแบบจัดเต็มนะคะ ทักมาหามายได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม นะคะ มายยินดีให้คำปรึกษานะคะสำหรับวันนี้นะคะมายต้องรีบไปส่งมอบรถให้กับลูกค้าก่อนนะคะ ลูกค้ารออยู่นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ติดตามคลิปวิดีโอของมายให้ดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะมายต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ